สวัสดีค่ะ มาแพ็กการ์ดกันแล้วล่ะ มาค่ะหยิบการ์ดกัน วี ซึ่งเราทำคลิปแพ็กการ์ดให้คนที่เกลียดไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีคนชอบหรือเปล่าอันนี้ขอถอดเอฟเฟกต์ออกนะเพราะว่ามัน ขัดตาเกิน เอาเฟรมการ์ดก่อน มันน่าจะเด้งออกมาจากเอือดโอ้เด้งออกมาอันนี้การ์ดทองไม่เกี่ยว ที่เราจะแพ็คให้นั่นคือการ์ด ลงบัตร โอเคค่ะ ต่อค่ะ ใส่การ์ดดีกว่า ใส่ เราจะใส่ให้อย่างดี ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวการ์ดนิดหน่อยแล้วก็เอากระเป๋า อันนี้เขาเร่งนะเพราะว่าคลิปจะจบแล้ว